ตะ ผู้สุตะวัดอันนี้ป่าเมืองสีเมือง สุตะอย่างพระครูเรื่องชื่อเลย
สวัสดีครับ NK Thailand นะครับ วันนี้พบกับ หนังกลางแปลงนะครับ
สุตะวรพรยังไงสุตะ
ภูมินทร์ภาพยนตร์นะครับ หนังของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หนังระบบฟิล์มนะครับนี่ครับ
นักเทศนักเทศมาทุกปีเทศทุกปีล่ะ เทศทุกปี
หลังฟิล์มแบบ แบบโบราณเลยครับนี่
จำจำมหามนตรี
ตัวอย่างนะครับนี่ครับ
ที่เรียนมันคือเรียนมีมหามนตรี
แปดเทพอสูรมังกรฟ้านะครับ
พระครูสุตะ เป็นก็ถึงว่าสุตะแต่สุตะยังจำไม่ได้
นี่คือบรรยากาศเก่าๆนะครับของหนังกลางแปลงนะครับนี่คือ
อานิมนต์ครับใส่แต่
ระบบฟิล์มนะครับช่วง
แต่พระครูเลขามามนต์พาขึ้น
จะทำพิธีทางศาสนาได้มีโอกาสมา
มีทั้งอื่นบ่
ถ่ายทำคลิปนะครับนี่คือตู้ยืนในตำนานเลยครับนี่
มีทั้งอื่นบ่ ฮะ
แต่ก่อนถ้าหน่วยไหน มีหลายตู้ก็จะเรียงเรียงเรียงด้านข้างแบบนี้นะครับ
เอ่อพระพุทธใช่
นี่คือ จอนะครับ
อ่ะ ขึ้นมาสิบลูกอ่ะสิบลูก
น่าจะประมาณแปดเมตรนะครับภูมินทร์ภาพยนตร์
จากวันอื่นมา
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเบอร์โทรศูนย์
ก่อนมา
แปด ห้า เจ็ด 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 หนึ่ง สอง สอง นะครับเบอร์โทรนะครับอ่ะ หากใครชื่นชอบในระบบฟิล์มนะครับย้อนยุคก็สามารถ
เอาไม่บอก อ่ารอดจะข่าวสิ
ติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมให้นะครับนี่คือ บรรยากาศเก่าๆนะครับที่ ใครที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงแบบย้อนยุค
ด้วยความตั้งใจและเจตนา
ก็สามารถนะครับ
ถือว่าเป็นบุญประจำปี
จ้างไปสมโภช ได้นะครับระบบฟิล์มนะครับ
วันบุรพาจารย์ของวัดเฮา
ยังมีให้บริการนะครับหนังที่ศรีสะเกษนะครับ
โดยเฉพาะญาติธรรมที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ย้อนยุคยุคเก้าสิบยุคแปดสิบ นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ
ที่มาเผาเสียเสียน้ำเนาะ
ในบรรยากาศเก่าๆเนาะ นะครับเคยเบิ่งหนังระบบฟิล์มนะครับมา
สามกับ สิบ มันนี่คือมันตกคนมาถ่วงโยมโมมีชื่อเราโมมีกินแน่มัน
ให้ภูมินทร์ภาพยนตร์ไปสมโภชได้นะครับ
แสดงว่า
แต่ต้องติดต่อล่วงหน้านะครับ
สร้างเหตุตกอยู่จัก
ตัวที่ผู้ที่มีใจรักเท่านั้นนะครับถึงจะ
คนกันถล่ม กับว่ายากแล้วที่เพิ่มชื่อให้มัน
รักษาไว้ให้ถึงได้อยู่ได้ในปัจจุบันก็ว่าได้นะครับ
แม่เพิ่นผมมาบ่เห็นชื่อแม่เพิ่น
อุปกรณ์การฉายนะครับสัมผัสเครื่องฉายกันใกล้ๆนะครับ
คนมาทวงปี ปีกายผมก็มาบ่เห็นปีนี้มาอีกบ่เห็น อ่าปีหน้ามาเห็นเนี่ยได้เพิ่มชื่อให้ ที่เสียชีวิต อายุร้อยหกปี ยายเป็นคนขอ
บรรยากาศเก่าๆในวันนี้นะครับ
ที่ว่าเขาอยู่แล้ว
ที่นิกเอ่อ NK Thailand ได้มาพาท่านผู้ชมมาสัมผัสนะครับกลิ่นอาย
ร้อยหกปี เกือบร้อยเกือบอันนี้
ของ
สุดท้ายเป็น
หนังกลางแปลงนะครับ
เกือบที่หมดเขตนะ
หาชมยากมากนะครับเดี๋ยวนี้
ร้อย
ระบบฟิล์ม
หกปี อยากเสียชีวิ จำพุทธอยู่ในท่าน พาถอ เออพาถอมา พาถอมาพระก็มีพระสองพระลูกก็มีเลยมาฟังอยู่พระ สามลูก เจ้าอาวาสก็มีพระผู้ก็มี นี่ บ่มีญาติก็มี
แต่ต้องติดต่อมาก่อนนะครับเพราะว่าหน่วยนี้ก็
หรือมีญาติแต่เขาบ่เปิดเผย
คือ
เขาบ่ให้ข้อมูลทั้งวัดก็บ่ฮู้คือกัน
มีงานประจำนะครับ มีงานประจำนะครับ ก็ต้องติดต่อล่วงหน้านะครับว่าวันไหนว่างวันไหนจะให้บริการได้
ย่านถือกักตัวจะได้บ่ฮู้
อ้าวอันนี้เป็นบรรยากาศเก่าๆของหนังกลางแปลง
เขาเปิด เผยข้อมูล
ที่วัดเพียนาม
เฉพาะทั้งโรงพยาบาลเท่านั้น
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
โรงพยาบาลเขาบ่ให้ข้อมูลมาก็บ่ฮู้ พิจารณาก็กลับมา
มอม้า สระอึ กอไก่ อ่านว่าโต้ ฉันจัดการแกได้โดยที่ไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำจัดมาได้
ชีวิต คน อยู่ลงโอ้นั่นบ่ เอา